เมื่อเรารันโค้ดแล้วเราได้ ไอ พี Wi-Fi เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องทำการ ไปพิมพ์ที่ Google นะครับ ของเราได้เป็น หนึ่งเก้าหกแปดจุดสามแปดสองหนึ่งหก นะครับ นะครับ นี่มันก็จะขึ้นหน้า แอล อี ดี มิสเตอร์ Pee Phiraphat ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองทดสอบ on off on off ดูนะครับว่า เราจะได้ไหมนะครับ พอเราทดสอบเสร็จ นี่คือเปิดทั้งหมดนะครับ แล้วก็นี่คือปิดทั้งหมดนะครับ นะครับ พอเรา test โค้ดแล้ว ขาซ้ายสุดจะเป็นขาแรกนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ นี่จะเป็น on ทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็ปิดทุกขานะครับ ปุ่มนี้คือเปิดทุกขานะครับ แล้วปุ่มนี้จะปิดทุกขานะครับผม การทดลองก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ